สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบล หนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ผมจะพามาดูบ้านพร้อมสวนผลไม้นะครับในเนื้อที่สามไร่หนึ่งงานแปดสิบเก้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายยกแปลงอยู่ที่สองล้าน สามแสนบาทนะครับคือแปลงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับนี่เลยล้อมรั้วสีฟ้าเนี่ยนะครับนี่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 เป็นทางสาธารณะที่ผ่าน อ่าผ่านหน้าที่ดินเรานะครับ นี่เลยไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตประปามีนะครับแปลงนี้ส่วนข้างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ นี่เลยเป็นที่โล่งๆธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราวนกลับไปตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นอ่าเขตที่ดินเราก็คือรั้วตรงเนี้ยติดกับบ้านป้าตรงนี้นะครับหลังนี้นะ แล้วก็ยาวไปตรงนู้นนะครับความยาวของรั้วเนี่ยครับหน้าหน้าทางหน้าที่ดินนะครับประมาณสี่สิบเมตรนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม ส่วนแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านของอ่าเรียกว่าหนองอีเห็น ของหมู่บ้านหนองตักยานะครับเข้ามาเนี่ยเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยจากเส้นสามสองศูนย์เก้าเส้นท่ามะกาอำเภอด่านขามเตี้ยนะครับแยกเข้ามาเนี่ยประมาณห้ากิโลถึงแปลงที่ดินนี้เลยนะครับผม นี่เลยทางที่ผ่านหน้าที่ดินเราเนี่ยมันจะเป็นทางลูกรังแบบนี้ประมาณร้อยกว่าเมตรครับจากวัดมา เนี่ยมันเลี้ยวขวาไปเนี่ยประมาณร้อยเมตรก็ถึงวัดนะครับวัดมันอยู่ในชุมชนหมู่บ้านแปลงนี้จะอยู่ ท้ายๆหมู่บ้านนะครับนี่เลยประมาณนี้ นะครับรั้วสีฟ้าเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยนี่ทางเข้าบ้านเรานะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ยนะครับ ทิศตะวันตกมันจะอยู่ด้านในนู่นส่วนติดทางเนี่ยเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือจะเป็นทิศใต้ขวามือจะเป็นทิศเหนือนะครับน้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้ผลไม้ในนี้มีหลากหลายชนิดนะครับก่อนจะเข้าไปนี่ก็จะเจอต้นมะม่วงแล้วครับเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างรั้วนี่ครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ข้างรั้วเนี่ยจะเป็นต้นมะม่วงทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่พอเราเข้ามาปุ๊บทางซ้ายมือนะครับก็เจอแอ่งน้ำสระน้ำที่คุณลุงคุณป้าเขาโบกขึ้นมาเป็นเป็นหนึ่งลูกนะครับเขาเลี้ยงปลานะครับเนี่ยมีปลานะครับส่วนข้างๆเนี่ย ของคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาก็จะ ทำลวดหนามล้อมหมดเลยครับทั้งสี่ทิศนะครับมีศาลพระภูมิด้วยเอออยู่หน้าบ้านครับบ้านคุณลุงคุณป้าก็จะเป็นหลังนี้นะครับ เข้ามาสักสักประมาณยี่สิบเมตรก็จะเจอบ้านหนึ่งหลังเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างๆบ้านป้าเนี่ยก็จะเตียนแบบนี้เลยมีต้นมะม่วงมะม่วงเนี่ยครับตอนนี้หน้านี้นะครับเดือนเมษาเนี่ยมะม่วงเต็มหมดทุกต้นเลยนะครับเนี่ยพร้อมเก็บทุกต้นเลยไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า เนี่ยครับรั้วเขาก็จะประมาณเนี้ยวิ่งปื๊ดเข้ามาเนี่ยมันก็จะหักตามที่ดินเราเลยเนี่ยเลาะไปอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แปลงนี้ครับห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโลเองครับวิ่งมาแวบเดียวก็ถึงแล้วนะครับห่างจากจังหวัดราชบุรีประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเก้ากิโลห่างจากกาญจนบุรีครับสามสิบแปดกิโลนะครับห่างจากเทศบาลหนองตากยา ประมาณสักห้ากิโลครับแปลงนี้นะครับบ้านพร้อมสวนเนี่ยของของคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในบ้านนะครับอันนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยคุณลุงเขาใจดีมากนะครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คุณป้าเจ้าของบ้านสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับอ่ะเนี่ยเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับจะเป็นพื้นปูกระเบื้องทั้งหมดเลยสะอาดเลี่ยมเลยอ่าคุณลุงก็ใช้พัดลมหนึ่งตัวนะครับนี่นี่เมืองกาญนะมันต้องใช้พัดลม
จ้า ยินดีต้อนรับ
ส่วนคุณป้านี่โอ้ยสองตัวเลยครับเขาเป็นคนขี้ร้อนนะครับไป ผมขออนุญาตเข้าบ้านนะครับคุณลุงคุณป้านะครับ
ได้เลยได้เลยตามสบาย
อ่า
ห้องห้องน้ำ
นี่เลยเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้ครับปูกระเบื้องเลี่ยมเลยครับบ้านส่วนข้างบนนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับนี่
ห้องน้ำสองห้องน้ำ
นี่ครับยกชั้นด้วยเออนู่นครับนี่นี่นี่
ทำไมสองเรือน
นะครับมีนีออนไลท์ด้วยนะครับมีหน้าต่างรอบทิศเลยครับเพื่อระบายความร้อนนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผมส่วนทางด้านนี้ด้านนี้อ่าด้านนี้นี่ก็มีหน้าต่างหนึ่งบานสองบานสามบานซ้ายมือเนี่ยนะครับห้องห้องโถงกว้างใหญ่มากนะครับอ่ะซ้ายมือนี่เป็นประตูแบบนี้เป็นประตูไม้นะครับเป็นห้องนอนห้องแรกอ่ะถือว่าเป็นห้องแรกกันครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยห้องนี้กว้างประมาณสามเมตรคูณ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ นี่ข้างในก็เป็นฝ้ายกชั้นนะครับ ปึ๊บเราถอยออกมานี่คุณป้าเขาจะพามาดูห้องเขาที่เขานอน นะครับนี่ขออนุญาตนะครับคุณป้า
ได้ได้เลยเชิญค่ะ
อ่านี่เลยนี่เลย นะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ในห้องสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับห้องนี้ใหญ่หน่อยนะครับ อ่าป้าผมขออนุญาตเข้าข้างในเนาะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับนี่พอเราหลุดจากห้องนอนสองห้องอ่าข้างหลังก็จะกว้างๆอย่างนี้เลยอันนี้เป็นห้องอะไรครับคุณป้าห้องครัวเนอะ
อันนี้จะว่าจะทำเป็นห้องครัวแต่ก็ไม่ได้ทำก็เลยอยู่ตรงโรงรถนู่น
อืมครับ
อันนี้จะทำต่ออะไรก็ได้นะ
เหรอ
อ่า
จริงๆแล้วผมจะกั้นห้องตรงนี้อีกห้องหนึ่งทำเป็นห้องนอนนะ
อ่า อ่าอ่าเออเออแต่ก็ไม่ทำ
แต่ยังไม่ได้ทำไง
เออก็เอาให้มันโล่งๆไว้เนอะอันนี้ห้องน้ำคุณลุงใช่ไหม
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เปิดไฟยัง
ไปดูเลยเปิดเลย
เออเอาเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน <laughs> เออ
เปิดไปเลยเปิดเลยห้องน้ำ
นี่คุณลุงคุณป้าเขาโชว์บ้านเขา
สะอาดทำตรงครัว
นะครับข้างหลังบ้านฝ้ามันก็จะต่ำๆหน่อยแต่ก็โอเคครับห้องน้ำเลี่ยมมากนะครับ นี่ประมาณนี้เลยปูกระเบื้องนะครับ ห้องน้ำปูกระเบื้อง อ่ะไปเดี๋ยวผมจะไปนอกบ้านละ ผมขออนุญาตอ่าออกหลังบ้านเลย
ออกหลังบ้านเลย
ปึ๊บ
เนี่ยความความความใหญ่
นี่ มีหลังบ้านออกปุ๊บมาก็จะเห็นสวนเลยครับสวนอยู่หลังบ้านอ่ะให้ดูข้างบ้านนี้ก่อนตอนแรกผมเดินมาตรงนู้นนะครับประตูทางเข้าแล้วก็เดินมาหน้าบ้านนี่ข้างบ้านแล้วครับนี่ข้างบ้านถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับตรงนี้จะอยู่จากขวามือข้างทางสาธารณะนะครับจะมีต้นมะม่วงเนี่ยเลยเรียงรายตามอ่าตามกำแพงมาเนี่ยเลยครับ
มะม่วงมะปรางมีทั้งนั้น
อ่ามีหมดเลยมีขนุนด้วยนี่ครับ นี่ต้นขนุนนะครับไปเราไปดูท้ายสวนกัน
ขนุนเนี่ย
เราวาดกล้องมาทางนี้แป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะไปดูในสวนนี่เลยหลังบ้านป้าคุณลุงคุณป้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยบ้านเขาใหญ่นะ พอประมาณเลยครับ
ร้อยเก้าสิบสองตารางเมตร
อ่าป้าบอกว่าร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังบ้านกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ส่วนตรงนี้นะครับเป็นบ้านป้าที่ผมเปิดตัวนะครับ มันจะตรงเข้ามาตรงนู้นปุ๊บมันก็จะหักข้างๆเนี่ย ปึ๊บไปเนี่ยครับ หักไปเนี่ยเลาะสระน้ำเนี่ยครับไปตรงอ่ากอไผ่เนี่ยก็ยาวไปข้างในนั่นนะครับ ลองมาดูครับลองมาดูนะครับแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งพอข้างหลังบ้านเนี่ยมันจะเป็นสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับคุณลุงคุณป้าเขาโปกปูนนะครับเนี่ยรอบสระเลยเอ๊ะป้าลุงครับอ่าสระเนี่ยมันมันข้างข้างล่างเนี่ยข้างล่างที่พื้นเนี่ยเทปูนไหมครับ
เทปูนแล้วดินเทอีก
เทครับเทหมด
เทหมดเลยเหรอ
แล้วก็เอาดินใส่
อ๋อเคยเลี้ยงปลาไหม
เลี้ยงเลี้ยงครับเลี้ยงปลามาเมื่อก่อนผมเลี้ยงปลานิลเยอะเยอะ
เลี้ยงที่ปลาเยอะแยะ
เออตัวใหญ่ไหมอะ
เลย ก็ประมาณสัก
โอ้ สองพันก็ตัว
ฮะ
ครับ
เยอะเลยเหรอ
จ้า
ใช่
โอ้ครับ ตอนนี้เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
เลี้ยงไว้
อ่าเขาโบกปูนแล้วก็มีบันไดลงด้วยนะครับสามขั้นนี่นี่นี่เข้าใจทำดีนะครับ อ่าส่วนต้นนี้นะครับเป็นมะม่วงอบกล้องลูกเต็มต้นเลยครับ
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไร
ออกข้องขาว
อกอกกล้องขาว
ข้องเขียวข้องเขียว
กล้องเขียว
ครับครับ
นะครับส่วนต้นนี้ครับ
นะฮะ
ต้นนี้
ต้นนี้ไอ้เหมือนอย่างกับไอ้ อะไรแล้วผมก็ ลูกมันใหญ่ฮะ
เดี๋ยวเสวยเหรอ
อืมครับ
เดี๋ยวเสวย
ลูกใหญ่
อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวสูงมากนะครับ
พอดีเอาไปกินบ้างแล้วยังเหลือเยอะแยะเนี่ย
นี่ ท้ายสวนของคุณลุงคุณป้าเนี่ยมันจะมีผลไม้หลากหลายนะครับ นี่นี่นี่เลยนี่ก็ต้นมะม่วงนู่นก็มะม่วงเต็มต้นเลยครับนี่ต้นนี้ เต็มต้นเลย
ดกนะดกสามฤดู
นะครับ เขายังไม่ได้เก็บเลยนะครับ
สามฤดู
อ่าท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยครับเพราะว่าอ่าผลไม้ของคุณลุงคุณป้าเขายังไม่ได้เก็บเลย นะครับเต็มต้นทุกต้นเลยอ่า
ใช่ไอ้หนู
พวกมะม่วงเนี่ยนะครับอันนี้เต้นอ่าเป็นต้นมะยมนะครับลูกเต็มต้นเลยนี่นี่ นะครับอ่าส่วนตรงนี้เป็นข้างบ้านนะ
น้ำมะนาว
นี่มะนาวนี่ต้นมะนาวนี่ต้นน้อยนา
นั่นก็ส่วนมะนาว
นี่มะม่วงลูกใหญ่มาก
ครับ
มะม่วงอะไรครับเนี่ย
ไอ้นี้เหมือนอย่างกับไอ้แก้ว อะไรไอ้
เรียกไม่ค่อยถูกกับปลูกเยอะ
เอ่อปลูกเยอะอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่ต้นตะขอครับตะขอโบราณนะต้นตะขอโบราณ
ต้นตะเคราะห์ อ๋อที่มีลูกกันเนอะ
ครับมา
เปรี้ยวๆนะครับ
ครับครับครับ
อ๋อกี่ปีแล้วครับลุง
อู้ก็ละตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อที่มันก็มีของเขาอยู่ในนี้
หลายปีแล้ว เอา
อ๋อ
จ้า
เป็นมะม่วงป่าเอ้ยตะขอป่า
เกิดจากธรรมชาติ
ครับ
แล้วส่วนไอ้นี่เป็นอะไรครับลงไก่เนาะ
ข้อไก่
ลงไก่
ขอไก่แล้วลุงลุงกับป้าไม่ได้เลี้ยงแล้วเนาะ
ผม
ไม่ได้เลี้ยงแล้วเดี๋ยวไม่รู้จัก
อ่า เดินมาอีกสักระยะหนึ่งก็จะเจอดงมะนาวดงนี้เป็นดงใหญ่มากครับประมาณกี่ร้อยต้นครับเนี่ยลุง
หกสิบต้น
ฮะ
หกสิบกว่าต้น
หกสิบกว่าต้นเลยเหรอ
ครับ
เนี่ยครับ
มะนาว
เขาออกลูกนะทุกต้นเลยครับ
ครับ
นี่เลยครับนี่นี่นี่
เก็บผลได้เลยอ่ะ
ลูกใหญ่มากนะครับพันธุ์อะไรเหรอครับ
ไอ้แป้น
มันพิจิตร
แป้นพิจิตรครับ
อืมครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไป
ได้เลย
ข้างในสวนนะครับ
ไปมาในสวน
ท่านใดสนใจแปลงนี้นะครับ โทรมาหาผมหรือติดต่อมาผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับอ่ะเราเดินมาสุดด้านหลังแล้วเขาก็จะล้อมรั้วแบบนี้เลยครับนี่นี่นี่ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นรั้วลวดหนามทั้งไร่เลยนะครับ พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีต้นอ่าเขาเรียกอะไรนะต้นไผ่มันจะเลาะตามแปลงที่ดินเนี่ยเลาะตามรั้วนะครับ กอลวกกอลวกครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย อ่าแบบนี้เลยนะครับ เขาจัดสวนสวยเหมือนกันนะครับ พอเดินมาสักระยะหนึ่งครับ มันก็หลุดจากดงมะนาวมาเจอดงส้มโอครับนี่เนี่ยเนี่ยครับส่วนข้างๆบ้านข้างๆรั้วลุงนี่นี่คุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาจะมีอ่าบ้าน เพื่อนบ้านนะครับอีกหนึ่งหลังท้ายแปลง นะครับนี่เลยแบบนี้เลยอ่ะเราพลิกกล้องมาทางนี้นะครับจะเป็นดงส้มโอนะครับให้ลูกแล้วเนี่ยเนี่ยให้ลูกแล้วคุณลุงที่มันอ่าส้มโออะไรครับเนี่ย
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอะไรที่ดังๆนะนะที่เขาใช้เหี่ยมาปลูกนะ
ครับ โอ้ครับให้ลูกแล้วว่างั้นเถอะ
ดีครับครับให้ลูกแล้วนะ
อ่ะพอหลุดจากดงส้มโอมานะครับก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยครับนี่มองกลับไปนี่ก็จะเป็นบ้านคุณลุงคุณป้านู่นน่ะที่ผมเปิดตัวนะครับส่วนตรงรถจอดเนี่ยก็จะเป็นมะม่วงแก้วคู่กับต้นขนุนนะครับ ส่วนข้างๆนี่เป็นของลุงนะนี่นี่เป็นของลุงเป็นโรงเก็บเขาเรียกอะไรนะ
ของโลกเก็บของ
โรงเก็บของเก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับเนี่ยข้างกำแพงเนี่ยนะครับ อ่าเราเราเรามองจากหน้าบ้านมานู่นนะครับมันก็ยิงแล้วก็หักมานิดนึงพอหักเสร็จที่ลุงเขาจะวิ่งยาวเนี่ยแล้วก็หักออกไปตรงเนี้ยครับออกไปเนี่ยไปที่ข้างๆวัดนู่นน่ะไปตรงเนี้ยเป็นที่ของลุงนะครับสามไร่หนึ่งงาน อ่ากว่าๆเนี่ยนะครับขายอยู่ที่สองล้านสาม สามแสนบาทนะครับ
ตัดไม่เสร็จ
อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นที่ของลุงที่ที่เขาปล่อยรกๆไว้เนี่ยเป็นที่ของลุง เขาทำไม่ไหวนะครับเขาแก่แล้วเขาก็เลยเอาทำได้เฉพาะข้างๆบ้านแค่นั้นแหละ นะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินมาดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะครับว่ามีอะไร อ่าเนี่ยครับ นี่รั้วลุงเขาก็จะล้อมแบบนี้ครับนี่นี่นี่เลย นะครับ อ่านี่ เขาก็จะแหลมออกมาทางเนี้ยหน่อยนึงเพราะว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นบ้านคนบ้านอ่าเป็นหมู่บ้านนะครับ นี่ นะครับ บ้านทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมวาดกล้องกลับไปนิดนึง เนี่ย มันก็จะหักไปทางนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้เลยครับ พื้นที่บ้านลุงเขาก็กว้างนะอ๋อผมลืมบอกไปว่า แปลงนี้นะครับ มันมีสี่โฉนด ไอ้สี่โฉนดเนี่ย คุณลุงเขาค่อยๆซื้อทีละโฉนด ทีละใบทีละใบนะครับ ค่อยๆก่อตัวสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา เลยเป็นสี่โฉนดเป็นสี่โฉนดในเนื้อที่สามไร่ สามไร่สามอ่าหนึ่งงานนะครับ เนี่ย ขายอยู่ที่สองล้านสามแสนบาทนะครับ เนี่ยล้อมรั้วหมดเลยของคุณลุงเนี่ย นะครับ นี่ เป็นทางสาธารณประโยชน์ เนี่ยพอหักไปตรงเนี้ยนะครับ เป็นทางคอนกรีตแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางคอนกรีตนะครับพอสุดจากตรงนั้นน่ะเป็นรั้ววัดนะครับ เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เนี่ยข้างบ้านลุงก็จะเป็นเนี้ย สนใจก็ติดต่อมาผมนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกลับมาผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ ผม เอกที่ดินออนไลน์ ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ